ครับ สวัสดีครับ Daimalaopai ในคลิปนี้นะครับ จะพามาชมสินค้าที่คนไทยรู้จักกันดีนะครับ สินค้าตัวแรกนะครับที่เป็นตัวนี้ครับ เป็นของบริษัทคอลเกตนะครับ บริษัทคอลเกตเนี่ยเกิดขึ้นตอนประมาณปี หนึ่งพันแปดร้อยหก ครับ จากนายวิลเลียมคอลเกตครับ เขาก็ได้สร้างบริษัทขึ้นมานะครับ แรกๆเนี่ยบริษัทของเขาเนี่ยทำเกี่ยวกับสบู่ เทียนไข แล้วก็ผงซักฟอกนะครับ เขายังไม่ได้ทำตัวยาสีฟันนะฮะ แล้วก็ทำแป้งด้วยครับนะ ดูอย่างแป้งตัวนี้ครับ ผลิตจากบริษัทคอลเกตนะครับนะฮะ ก็ฝายังเปิดได้ครับ ข้างในยังมีตัวแป้งนะฮะ ตัวนี้ครับประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ที่ผลิตนะฮะ ก็ประมาณอายุงานนั้น หนึ่งร้อยสิบห้า ปีครับ แล้วก็ช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า นะครับ ลูกชายของนายวิลเลียมนะครับ นายซามูเอลนะครับ คอลเกตเนี่ย เขาก็เริ่ม ผลิตยาสีฟันตัวแรกนะครับ ที่เป็นเหมือน เป็นเหมือนผงแป้งอะครับ ที่ว่าเป็นผง หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเขาได้แรงบันดาลใจจากหลอดสีครับ หลอดสีน้ำมัน เขาเลยผลิตยาสีฟันที่เป็นตัวแบบนี้ครับ ที่สามารถพกพาง่ายนะครับ ใช้ง่ายด้วยนะครับ เนี่ยครับ บริษัทคอลเกตนะครับ ก่อตั้งมาถึงทุกวันนะตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยหก เนี่ย ก็ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเก้า ปีแล้วครับนะฮะ เดี๋ยวมาดูด้านนี้ครับ หลังจากคอลเกตจบไปแล้วนะครับ ก็เป็นผงซักฟอกครับ ผงซักฟอกนะครับที่ แต่ก่อนนะครับประเทศไทยเนี่ยเขาจะใช้วิธีการซักผ้าด้วยการใช้น้ำด่าง น้ำด่างคืออะไร ตอนแม่เป็นเด็กเขาเล่าให้ฟังว่าเขาใช้ขี้เถ้านะครับ แช่ไปในน้ำแล้วก็ใช้น้ำตัวนั้นนะครับมาซักผ้า แต่ว่ารุ่นผมเนี่ยจะมาทันตอนที่เห็นแม่นะครับใช้สบู่กดนะฮะ สบู่กดเขาจะเอาหั่นหั่นแล้วก็ไปต้มกับน้ำนะครับ เอาไว้ซักผ้าแช่มุ้งนี่คือขาวนะครับ สบู่นะครับเข้ามาประเทศไทยประมาณปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ครับที่สบู่เข้ามานะครับ การซักผ้าสมัยนั้นจะค่อนข้างยุ่งยากนะครับ อย่างสบู่นะต้องไปละลายน้ำ เลยเขาก็เลยมีสินค้าตัวนี้ครับที่เรียกว่าแฟบ แฟบนะครับผลิตประมาณช่วงปีพันอ่าพันเก้าร้อยห้าสิบนะครับที่เข้ามาทางออสเตรเลียนะฮะ แฟบเนี่ยมันเป็นตัวย่อจากอะไร ตัว F ตัว A ตัว B นะครับ F เนี่ยมันแปลว่า faster faster ที่แปลว่าเร็ว A คือแปลว่าและ B แปลว่า better แปลว่าดีกว่า คือประมาณว่าเร็วกว่าและดีกว่านะฮะ เร็วกว่าและดีกว่า เร็วกว่าและดีกว่ายังไง คือเขา ผสมน้ำนะคือใช้งานได้เลยครับนะฮะ บริษัทที่ผลิตนะก็คือ Colgate and Palmolive ครับนะฮะที่ผลิตแฟบขึ้นมา แฟบเนี่ยเข้าประเทศไทยประมาณปี สองพันห้าร้อย ครับ คนไทยนะฮะ แฟบเนี่ยทำการตลาดที่ประเทศไทยเนี่ยดีมากในช่วงนั้นนะครับ มีการแจกของรางวัล แล้วก็มีการโฆษณา คนก็จะติดปากนะฮะ เรียกผงซักฟอกว่าแฟบนะครับ ใครๆก็จะเรียกว่าแฟบนะ ไม่ว่าจะเป็นหลังจากนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบีทโอโมไวท์ไวท์แพ็กมะนาว ผงซักฟอกชนิดไหนก็แล้วแต่ที่เอามาขายในร้านโชห่วยเนี่ย คนก็จะเรียกกันทั้งหมดว่าเป็นแฟบนะฮะ อย่างที่บ้านผมเนี่ยขายโชห่วยเหมือนกันนะครับ ขายตั้งแต่รุ่นแม่แล้วนะ อย่างคนที่เขามาซื้อของนะครับบอกว่าอ่าซื้อแฟบกล่องหนึ่ง พอเราหยิบแฟบให้เขาบอกว่าไม่ใช่อันนี้ นั่นคือหมายความว่าเขาต้องการบีฟบรีสนะฮะแต่ว่าเขาเรียกผงซักฟอกแทนคำว่าแฟบจนทุกวันนี้เขาก็ยังเรียกคำว่าแฟบนะครับเนี่ยนะครับที่มาที่ไปของสินค้าและ product นะครับเขามีประวัติมีความเป็นมาเป็นไปที่ดีมากนะฮะอย่างยาสีฟันนะครับเราก็เพิ่งรู้ว่าแรกๆเนี่ยเขาผลิตเทียนไขก่อนแป้งมาก่อนผลิตมาสองร้อยกว่าปีแล้วนะครับแล้วก็มาเป็นแฟบที่เข้ามาในประเทศไทยช่วงปี สองพันห้าร้อย ครับเนี่ยครับ Daimalaopai ครับเราหยิบของเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาเล่าให้ฟังครับหวังว่าจะติดตามกันแล้วก็รอดูในคลิปต่อๆต่อไปนะครับว่าจะเป็นอะไรครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับมารี มารีขอบคุณครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ